จ้า ตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศหลังฝนตกค่ะ ตะวันก็ยังไม่ตกดินดีปานใดนะ ก็ยังมีความสว่างอยู่หน่อยๆนะคะ แต่ว่าก็กำลังสิมืดแล้ว ป้าติ๋มก็กำลังจะปิดร้านนะคะ ก็เลยมาถ่ายดูบรรยากาศหลังฝนตกค่ะ เมฆก้อนใหญ่ๆนะคะ หัน มีเสียงท้องฟ้าคำรามนิดๆหน่อยๆนะ นี่คือบรรยากาศ ตะวันยังไม่ไม่รับฟ้าดีเท่าไหร่นะคะ ตะวันยังไม่รับฟ้าดีเท่าไหร่ แต่ความมืดมาเยือนแล้วค่ะ ความมืดมาเยือน ฝนตกน้ำหง น้ำหงแบบนี้เลย มองสองข้างทาง ว้าย ฟ้าแลบแผลบๆ ตึกสูงบังฟ้าบังใจ อกเอ๋ยอกคนบ้านไกล ว้าย ทุกคนดู สายฟ้า ฟ้าแลบแลบ ฟ้าแลบแผลบๆ ฟ้าแลบลิ้น <laughs> ฟ้าแลบ หันนะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศที่บ้านป้าติ๋มนะคะ ในเวลานี้ หกโมงกว่าค่ะ ว้าว โอเคค่ะ เดี๋ยวป้าก็สิปิดร้านแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ปิดร้านได้ครึ่งนึงแล้ว ปิดร้านได้เหลือฝั่งเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเราเข้าบ้านนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาเบิ่งคลิปให้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีจ้า มืดแล้วค่ะ เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนละค่ะ บ๊ายบายค่ะ